สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมโดยซีเซิร์ฟกระดิ่งนะครับผม นี่ของโปรโมชั่นตามนี้เลย50ก็จะได้เป็นกล่องนะครับเนี่ย กล่องเนี่ยกล่องมันคือกล่องอะไรวะกล่องโปรโมชั่นเนี่ย50ก็จะได้4กล่องนะครับ90ได้8กล่อง50จะได้16กล่อง GC เนี่ยเอาไปสุ่มในเว็บนะครับ300ก็ได้32กล่อง500ก็ได้64กล่องนะครับแล้วก็ลูกกาชาด้วย 1,000ก็ได้128กล่องกาชา3ลูกตัวละครก็มี2แบบนะครับ300กับ500แล้วก็จะมีตัวสุ่มเว็บด้วยไอ้สุ่มกล่องเนี่ย random เว็บไซต์อ๋อสุ่มเว็บอันนี้ แล้วนี่ของในกล่องนะครับสูงสุด97 97 96 95ก็ตัวละครดีสุดก็เนี่ยโกโจนะครับโกโจอะไรเนี่ยผสมอะไรวะ โกโจผสมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ครับก็นี่เป็น98ครับไอ้นี่รอบนี้ผมจะไม่ได้เป็น97ล้วนๆนะครับแอดไม่ได้ให้98ไว้นะครับเล่น97อย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็นี่แชร์กลุ่ม5กลุ่มก็ได้20กล่องแล้วก็ตัวละครมิคุนะครับ แล้วก็ GC 100,000นะครับนี่ครับเติม3,000ก็ได้ตัวละครนี่กับเซตนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มเนี่ยของกาชานี่มีประมาณนี้ครับของสุ่มกาชา แล้วก็นี่ของที่ดีในเซิร์ฟมันคือฮันนี่ทานอสเอ็มเคเรนโบครับ3ชิ้น นี่ของครับใส่ข้าวแผ่นไม่ปรับแล้วก็ อันนี้ใช้พวกใส่เก่านะครับนี่พวกนี้ถึง97มั้งแต่จำไม่ผิดผมไม่เคยมีละ นี่ของฟาร์มบอสนี่น่าจะ97 96 95นะครับ แล้วก็ VIP มีถึง V6 นะครับเนี่ย2 V2 V3 V4 V6 V6 เติม 5,000 นะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่าไม่ต้องรอช้าละไปกัน ครับเปิดกล่องเรื่องด่วน20กล่องเดี๋ยวไปเล่นต่อเลยโอ้โห
ดิวโดนกูยิงหัวทุกเม็ด
ไม่ต้องเปิดเยอะหรอกนะ
พี่ได้ปลาพี่
แต่ว่า97โอ้โห
ป่วย กูทำเกมทำอะไรวะเมื่อกี้
ไปครับเปิดกล่องเล่น20กล่อง
น้องมึงอ่ะ
ไปเราออกเลย โน่หลังจะเข้าโน่นเราสวนเนาะสวน ไม่ตาย
ตัวทุกเม็ดพี่
หัวทุกเม็ดเลย
มาดิ
โอ้โหโคตรโกงเลยตัวละคร ตรงนี้ได้ตั้งแต่แรกก็ชิวแล้ว
ต่างเยอะอยู่
ต่างเยอะเลยเนาะ
จิตแตกหนึ่งไม่แตก
เราชั้น1 97
อันนั้น
เราชั้น2เรือชั้น1
ขึ้นชั้น2เลยดัก
แล้วนี่สวนเนาะ เจ็บเนาะ
ผมนึกว่าพี่
เจ็บ
กูให้รูแบน
สาหัสจะไม่ได้โน่นดากูซอง
ผมโดนมาไว้นี่วัดที่หนึ่ง
ดันมาเลยกูตัวเนี้ย แตกนะแล้ว นั่นแหละได้ไปเลยเดี๋ยวทำ วิ่งอยู่แข็งไว้ ไป ดูไปเนาะเจ็บ
ตายพี่มันเดิน
เจ็บเนาะอ่ะถึกจังวะ
ไปตึกไหนมันก็ไม่ชนะ
เมาส์ความเร็วไม่เท่าเซิร์ฟอื่นอ่ะ
ชนะเหี้ยเต็มกระบาลในปลาสอง
รอ
ในกลางเนี่ย
ตอนนั้นกูเนาะ
เออข้างบนดักหัวอยู่
เอาเนี่ยเนาะ
เจะตายพี่
จ็บ นี่เก็บได้ปืนมาสองกระบอก
โดนโดนะโดนโดนะ
โดนมา
แตก
เดี๋ยวหน้ากูตัว
เดี๋ยวโดน
ใช่ไรอ่ะ
ไม่รู้96อันนี้9เอง แตก
ด้วย
แล้วดิ
97โอ้โหว่าจะมาทางนี้
อะไรกันวะ
เฮ้ยตีเลข13หน่อยดิเพื่อน
มึงรับแค่เยอะ
เอางี้อยู่ที่พี่ไม่ได้กินกับอิ่มพูดแค่นี้
เดี๋ยวหน้ากูเนาะ เจ็บ ตัวแค่หนึ่งเลื่อน
มันอะ
อยู่ชั้นสอง
อันนี้คือ
เราหาย
เอออยู่ชั้นสอง
ชั้นหนึ่งพี่ช่วยละหนึ่งสองครับสวน
เอาตัวเนาะเจ็บตัวนี้เจ็บนี่กูเจ็บนี่กูได้
เฮ้ยตีเลขนี้หน่อยอ่ะ
นี่กูตายแล้ว เอ้ยเจ็บโอ้โหมืดเฮ้ย ไม่ได้ปั๊มยา ดื้อ อะไรของกูเนี่ย
ระเบิด
User joined your channel.
รอเดี๋ยวเขามาไป
แป๊บนึงทำ
ไปเล่นทำคลิปอยู่
เฮ้ยตีหน่อยตีหน่อย
เฮ้ย12รับดิเพื่อนไอ้ที่
ไม่ได้หัวไม่ได้หัว
25
ไปแล้ว
หนึ่ง
เอาไว้รับที่
เข้าสู่แล้ว
ที่กูขออย่างเดียวเลยคือวิ่งกับ
มันโดดไปแล้ว
พี่สวย
รู้จัก
โลกมนุษย์ปะ
โอ้เรือแม็กยามาหรือก็จะเมกาให้โอ้จบเลย
อะไรนะ
ได้มาอยู่ที่
เป็นทีมไม่ชิวไว้กูนะ
มาช่วยนะ
นอนติดดีปะ
ไม่ได้ยินเสียงดังไอ้เหี้ยไม่ได้ยิน
เก็บของก่อน
มีปะ
เดี๋ยวโดนโดปืนโอ้
เออระเบิดเลยปืน
ไอ้ห้าไม่เล่นเหรอวะ
พี่เดี๋ยวพี่เข้าด้วยต้า
อะไรวะมันมีตัวละครหู
ชั้นไหนวะนะยิง
ไอ้
โอ้กล้องเฮียมาก
นี่ไงนี่ไงนี่คนนี้ไงกระโดด
ตาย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 
ไหนวะ
นี่ไง
มันขายโมซินไปแล้วนี่หว่า
นี่ทำคลิปอยู่เยอะอยู่
ไอ้ที่นี่มันบอด
กูนี่แหละกูนี่แหละ
ชั้นหน้าถึงนู่นเลย
นี่น้องรับผมไหนวะ
ผมว่าเราต้องไปตึกนู้นนะ
กูหมายถึงลูกศิษย์ที่
เฮ้ยมีคนมาพี่มาละหนึ่งสองสามยิง
ชั้นไหน
ไม่ใช่
ยิงไป
ตายพี่
ไอ้ห้าไม่อยู่
เจ็บแล้ว
ไม่โดนเลย
ไปดีที่ลงดีที่ลง
เออคิดตัวคิดตัวไปเลย เจ็บกูหมด
อุ้ย เยอะ
เยอะปวดหลังก็ คิดตัวเจ็บ กูก็เจ็บแล้ว
เหี้ย
สามตัวพี่
โอ้ยเหี้ยมืดเลย ทำอะไรมึงเนาะ
เดี๋ยวพี่คิวคู่ไหนมาพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้
รับไปน้อง
โอ้โหมันหูดัง
บอลหลุดไอ้เหี้ย
นี่อยู่
บอลหลุดบอลหลุด ตรงไม่ดอกมีคนตรงไม่เลย ตรงไม่เลย
ตายแล้วพี่
ตรงไม่เลยใจ ปืนอยู่ไหนไอ้ปืน
เฮ้ย
เอาหลังตึกนอกปริวัติน้ำเจ็บ เอาหลังตึกเลยหลังตึกเลย หลังเนาะ
เจ็บพี่
ไปไหนวะไอ้หลังเลยละที่พื้นเลยปริวัติแม่น้ำกูไม่แตก ไหนต่อ
หลังพี่โตไม่ได้พี่ลาโลลาโล
อะไรเหี้ยกูจะตาย
ยิงตัวอยู่ตรงไม่เลย
ไม่รอพี่
ตรงไม่เลยเนาะจะได้แล้ว ตรงไม่เลยเนาะ ถึกจังวะ ถึกจังวะ
ไม่ตายได้ไง
เอาเพื่อนมาเต็มเลยเนาะ
มันขิงได้ไหมวะ
กูตายแกอะไรกูปั๊มยาอะไร ยาไปทันตลอดเลย
มันยิงกันนัวเลย
อะไรวะน่าเบื่อว่ะ โอ้ยตายไม่พักเลยปั๊มยาไม่ติดตลอดเลยทำไมวะ ปั๊มยาไม่ทันเอ้าอย่าปั๊มยาอีกแล้ว
อันข้างบนเลยไอ้นี่ชั้นสอง เอ็มเลยพี่เจ็บแล้ว
User left your channel.
แตกเอาปืนเก็บเองเลยเก็บหัว
ตัวไหวเฮีย
ทำไมกระสุนน้อยจังวะ มาแล้วหน้ากู
อะไรอ่ะพี่
แตกโดนหน้ากู แตก
ไป
ไหนวะ
ข้างบนวะ
แล้วหนึ่งเนาะวับไปแล้ว
พี่ชั้นสามพี่ครับผมตายละจะตายละ
ไอ้เหี้ย
ตายใช่ผม
กูตาย
วิวกลัววิวกลัว
เจ็บพี่
ปืนไม่ได้แตก เก็บปืนไม่ได้ไอ้นี่ได้ปืนไปที่เดิมอีกเหรอ แตกได้ปืนไหม
ปืนพี่
พร้อมแล้วพี่ผมพร้อม
เยี่ยมอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาต่อ
หลังเม็ด
ผมก็เก็บแน่
แตกขึ้นแล้วเดี๋ยวก่อน
กะ96
เอาต่อ
บนสุดพี่ครับผม
ชั้นสองเนาะเอาอะไรชั้นไหนมึงเอาชั้นไหน เอา เจ็บ
ตายอุ้ยขึ้นน้ำสองตัว
เมาหลุดเมาหลุดอีกแล้วเมาโอ้ยเมาเป็นไรนี่แอบ
ผมโดนสามสอง
พี่เจาะชั้นไหน
ข้างบนสุด
เจ็บไปเลยนะ
ตาเต้นมึงไหวไหมเนาะ
เจ็บแตะโดนอะไรเนี่ย
เม็ดแตกพี่
ไปโดนก็เจ็บสองตัวดูก่อน ตามวะ
เอาดิ
ก็เจ็บชั้นสี่
สามตัว
กูเกือบตาย ไปไหม
เจ็บเขาหัว
สองรอบ โอ้เม็ดตาย
ลูกมืด
ไป
ลงได้
ได้กูอยู่สองตัวแล้ว
ผมหนึ่งอยู่กันนะ
โอเค
โดนไหนยิงวะ
มีกิจกรรมล่าพี่
ขึ้นมาพี่
ไปไหนดิ
เก็บแล้ว
ขอโจนะโจตัวรั่ว
จะตายแล้วพี่
ตัวสองยิงยัง
ผมดูไม่เลยเมื่อกี้ไม่เลยพี่ เดิน
ทำเม็ด
วิ่งหมดพี่ชั้นสอง
สวยสวย
ผมมันวิ่งหมดชั้นหนึ่งพี่
มาละ
ในห้อง
เนี่ยแบบนี้
มันวิ่งหมด คิวมันต้องตาย
เจ็บแล้ว
จากข้างใน
ไอ้พุ่มโดนไอ้พุ่ม
ไม่ว่าผมยิงข้างใน
ได้
ออกไปแล้วพี่
ยิงแล้ว
กลับมาแล้วพี่ ไม่ตายพี่
ไอ้ทำไมโอ้มันไอ้เหี้ยถึงปะมันติดล้อแล้ว
อยู่ในพุ่ม
ติดล้อเหี้ย
อยู่ในพุ่ม
ยากจังวะ
พี่คิวมันอยู่ในพุ่ม
โดนหนักอะไรเนี่ย
มาไหนไปไหนแล้ว
ยิงกับกูอยู่เจ็บเนาะ เจ็บถูกไหมเนาะ เจ็บเนาะ แตก
แตกพี่
ไอ้เหี้ยถึงชิบหายเลย เราตอนหน้ากูเราใช้ได้ไงเนาะ
ไหวแล้วเจ็บต้องมาไหว
คิดตัวก่อน ถูกไหมเจ็บไม่ตาย
ใจยิงหลัง
ถูกไหมแตก
พี่เดี๋ยวทู
โอเคตัว
เจ็บพี่ เอาพี่ผมตก
เหี้ยอันนี้ยิงกูเจ็บเลย
ตายพี่ผมจะตาย
เอาเดี๋ยว
ไอ้ขี้ตก
เราวิ่งอยู่เรา
ไม่พี่
วิ่งอยู่
ไม่ใช่
พี่ต่อ
มันเจ็บพี่
ยี่อยู่เข้ามุมกู
ไม่ใช่
พี่
ไม่ใช่
เจ็บอยู่
เรา
เหรอ
เอาหัวจีนอสเนี่ยจีนอสทุกไม่เลย
ให้ผมให้
ตายแล้ว
จีนอสแตก
หลัง
เอาตัวไหนดิรอเอาตัวไหนดิ
ไม่ได้กลางเลยเนี่ยไอ้ที่เนี่ยตัวเนี่ยยิงแล้วแหละ
นี่ตายแล้วแตกไปไหนกี่ตัวกี่ตัวคือไม่เนาะไปกูเจ็บกี่ตัวเดียวกี่ตัวไม่เลยเจ็บแล้ว
ไม่รู้
เจ็บทุกตัวเลยยิงไม่ถูกอ่ะ
เอาไอ้พี่หนึ่งสองสามอุ้ย
ภาพเดิมเลยเหรอ
น่าจะเป็นสีเนาะลอง
โดนแล้วพี่
ไม่ของคนอื่น
มาตามมาไม่เลย
ทีนี้แบบ
วิ่งอยู่เนาะ
ไม่ลง
เอ้าผมปั๊มยาไม่ติดเอาพี่ไปไหนอ่ะ
วิ่งไปตึงเลยเนี่ย
ทุกเม็ดเลยเมีย
ได้ปืนมาเลยเนาะเสียบอกของมึงเยอะจังวะ
ไม่รู้
นี่ไง
มาเดี๋ยว
ไม่มีใครไหวกับกูเลยเนี่ย
ได้ปืนเต็มเลยกูลงก่อนแล้วกัน
โอ้ยมาดิเนี่ยก็เจ็บอยู่นี่มาดิ
อุ้ยอิ่มจัดฮะ
ไม่มีปืนแล้ว
มาดิ
ไอตัวกาก
อิ่มจัดจะเอาปืนเกียร์บอก
ไม่มีเพื่อนมันเล่นได้เนี่ย
บอก
ลูกซองหรือสไน
เอาลูกซองก็ได้
เก็บ
แป๊บนึงนะ
มีเล่นได้ครับคู่หนึ่งหนึ่งไหวคิว
กูโดนล่างว่ะ
ยิงกูตายอ่ะก็ยังนี่ก็ยังเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ข้างอะไรวะไอ้เหี้ย
ปั๊มยาไม่ติด
ขึ้นเลย
มาช่วยล้าง
เออกูก็ปั๊มยามาก็ติดเนี่ยเนี่ย
จะยิงก็แปดอ่ะ
ไม่มีอ่ะดิ
บอกให้มันเล่นดิพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
วะ
ไอ้หัวสองเมตรหัวสองเมตร
เดี๋ยวตัวโคตรยากมีตัวโคตรยากถือยาวิ่งเก็บของ
ไล่หลัง
สวยล้างล้างล้าง
ฮะไม่ได้นอนกูโดนไปลอยเลย
เอาดิเอาดิ
วิ่งอยู่ชั้นหนึ่งเหรอเอาละไปดิแล้วมึงอยู่นะวิ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งอยู่เนาะ
คนเดียวนะ
จะถึงละมาละเจอกันก็เย็นตาดเนาะได้ไป
พี่ไม่พี่
กูเป็นแตกน้องมีตัวเนาะที่ตัวเนาะ
ปืนก็นึงได้พี่
ที่ตัวไม่เนาะ
เอากัดก่อนพี่คุยตายแล้วพี่
กูถึงจังวะแตกกูแตกกันเจ็บดีกว่าที่ตัวเนาะกูไม่แตก
พี่
ไม่รู้
เฮ้ยตอนนี้กันเจ็บไปกี่วันเจ็บไหมกูไม่เจ็บแล้ว
บ้านเด็กเนี่ย
ห้องพี่
เนี่ยเจ็บแล้วแตกอ่ะแตกตาดตาดเนาะถึงจังวะ
ไม่ตายวะ
อุ้ยถึงจัดอะ
เดี๋ยวมันสับ
แตก
ไอ้
สวย เอาให้หมดหมายถึงมันยิงเราให้หมด
เฮ้ยไปดิเหี้ย
ตรงไหนยิงอะ
เอาดิ
บนหัว
แตก แตก
ไม่พี่ ตาย
ควัน
นี่ตาย
แตกคือวะ
เรื่องราว
ตาย
แตก โอ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้โดนลุม
ไปไหม
เออพี่ขึ้นตึกเหรอ ช้าเลย
ไอ้เหี้ย
ไปไหน
นี่คืออะไร
แม่งสอง
เฮ้ยคนมาพี่คนมา
เอา
ตามผมมาตามผมมา
เมนอีกเนี่ยวิวทำเกมตลอดไม่มีใครช่วยวิวสัก
ยิงไปพี่
เวทเจ็บ
ไม่มีนะ
เจ็บละแตก
เอาทิ้งปืน
แตก
นี่
มันถึกอยู่แล้วเนาะ
อะไรมึงอะไร
ไม่แตก
เจ็บ แตก
เอ็ม
มาเข้ามา เดี๋ยวพี่ต้องวิ่งนะ
ตอบไปได้เลยผมไปเก็บ
วิ่งละ
ไปรับไม่ได้
ได้หัวปะ
โอ้ได้
แต้มนึง
อีกคน ยิงอยู่บนตึกอีกคนอยู่ในโซนจะ
เฮ้ยเหี้ยหมด
ตายได้
เยอะแล้ว
97เห็นเนี่ยข้างหลัง
โอ้เป็นร้อยเลย
เอาไอ้
อ่ะโดนก็แปดเดี๋ยวเอาเลนนี้ใส่97ออกเลย
ได้กูมีซองอยู่
สวย
ไอ้97ข้างหลัง
พี่สองเลย
มีซองไอ้ไทโดอ่ะ
อ๋อ
พอได้อยู่150อ่ะ
เอาดิ เอาดิ
เอามันเอามัน
เอามัน
เจ็บ
เออ97ได้เหี้ย
แตงหนึ่ง
แตกหนึ่ง
แตงหนึ่ง
กูสามอีกสามตัวตาด ไอ้เหี้ยติดอะไรไม่รอเนาะวิ่ง
หมดแล้ว
เอา
เมาส์มันไอ้เหี้ยแบตจะหมดอ่ะมันไม่ไปแล้วอ่ะ
สิ
ไปอีกหนึ่ง
เออ
ไปหนึ่ง
คนเดียว
ตายละ
ตายแล้วพี่
แตก
อะไร
ตายละ
ตายตายหนึ่งหัวอะไรนู้หัวไซพี่หัวบิน
คีโตะคีโตะเจ็บแตก โอ้ยแสบตาแล้ว อย่าเข้าไปนะ เป็นรอยเลยเนาะ
พี่กูพี่
ชูเจ็บ แตกไปมืดน่าจะเป็นสี
น็อต
เอาเต้นที่
ตายละ
ตาย พี่กูพี่กู
97
เฮ้ยถึง
97
แตก
เฮ้ยลืมเลยลืมเลยเป็นข้างบนลืมเลยที
เอาดิ
เมื่อยแล้ว
พี่กูพี่ไม่แตก
แตก
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โห
โจโจโจตายแล้ว
แตก
เฮ้ยตาย
อันนี้กี่กันนี่กี่
ตายนี่ ไม่พี่
โอ้ยมันปืนมันทุบตีอะไรเนี่ย กูเม็ดเจ็บ ตาย เอาตาลายหาไม่เจอ
ไปนู่นละ
เดี๋ยวตอนนี้
คิวผม
เอากูสองตัวเอาจีน่ากันนะ
ที่ไม่ต่างไปทำรายการเนี่ย
เม็ดเจ็บ
เพื่อนอยู่ข้างบนมีคนนึงอยู่ข้างล่างไม่ยอมไปช่วยเพื่อนงอม
บริการ เจ็บเนี่ยอย่าลงไป
เจ็บ
เนี่ยเวลามันจะทิ้ง
เอาขึ้นบนเนี่ย ไอ้ตัวเจ็บ แตก
ปฏิวัติไม่เข้าพี่ยูเม็ด แตก
โอ้ยที่ไรโคตรแรงเลย
น็อตแตก
แตก เหนื่อยแล้วอ่ะแตกเยอะเลยอ่ะ
มันไม่หมดไม่สิ้นวะพี่ตายอีก
เออ เดี๋ยวเราเก็บปืนให้หมดไหม
ขอให้ทุกคนในที่ออกไปอยู่ข้างนอกด้วยถึงจะถือยาวิ่งก็ออกไปแข่งให้เพื่อนหน่อย
มึงมาหน่อยเฮียกูเนี่ยโดนไล่อยู่นะเจ็บเอาปืน
เม็ดตายอีก
ใครมันปล่อยให้มึงยิงคนเดียวอ่ะ
ตายอีก
แตก
ไม่มีนะ
ไม่ใช่ครับพี่
ตายอีก
ได้ยิงครับผม
ไม่งอกได้อ่ะเจ็บ
ไม่หมดไม่สิ้นเลย
เจ็บ
ตายนะ
ตายอีกพี่
ตายนะ นี่ไง
เฮ้ยเราเจ็บบนเราเจ็บ
ตายอีก
เอาปะมาดิ
แป๊บนึงนะเจ็บว่ะ
กูก็เจ็บเหมือนกัน
ตายอีก
ไม่ยิงผมจะได้เซ็ตยังไง
ไปใช่ไหนวะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่
หาย
มาแล้ว
นั่น
หายไปไหนวะ
อันนี้เจ็บปืนนะ
ไอพี่
ไหนวะ
หลูก็ศูนย์นะ
คิริวหลังไอ้คิริโตะอ่ะยิงมันนี่ไงมึงไม่
ไม่รู้อ่ะพี่หายไปแล้ว
โอ้ยิงไม่เข้าเนี่ยเลยยังไง
หมาด็อก
หนึ่งพี่ก็เจ็บพี่
ใช่ไหม
ไม่ได้พี่ริวตายละ
เฮ้ย
ตัวไก่เลยตัวไก่เลย
เห็นละ
ไม่บอกใครนะ
ยิงเข้าไปเลยแตก แต่ปืน
หัวตัวพี่
เอากุญแจนี้
ตัวตายตัวมืด
ไหนวะ โดนกันเจอบนเนาะ
ตายพี่
นี่อยู่กูเม็ดเจ็บตายละจะตายแล้ว ตายแน่
ต่ออยู่
ตายแน่กูไปเลยเนาะกูไปเลย
หาไม่เจอนี่ไง
กูไปแล้วหัวกูไปเลยถูกออกแตก
ปืน
แตกเนาะไม่ได้เลยอะ ไอตัวนี้
หัวปืนพี่
โอ้ยนะได้ตัว
ไม่ได้
มีขุบมีขุบนี่มัน ไก่
กูซองอะไรดีกว่าแต่แทบไม่ใช่ดีกว่า แค่
เออเฮียลงมาเจอ
ชุดเดียวไม่ตายอ่ะ
ไม่ไหวหรอก ไม่
ไม่โดน
ทำไมพี่ริวเอา97ออกเหมือนเป็น95
ทำไมน้องพูดมากจังครับแต่รอดูอย่างเดียว
ดักหัวเนี่ยตาย เก็บไปดิผมเก็บไปของพี่มาเนี่ย
ไม่ได้เก็บไปดิเอาเก็บไปดิ
บอกเขาเล่น97แต่ตัวเองเล่น95รอเก็บ97เข้าโซน
เก็บ
อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีนะ
ไก่นี่
ไม่เห็น
ไปแล้วผมลงไปแล้ว
อ๋อ เหี้ยขายไม่หมดเลย
เอ้ยไม่ตายอ่ะ
ตายพี่ตาย
เดี๋ยว
ขอไปเก็บก่อนนะ
ไปเก็บของเลย
วิว
อุ้ยเหี้ย
ไม่มือเนี่ยไม่มือฉันเลยแล้วเนี่ย
ต้องลง97ก่อนเว้ยเฮียเขาโหดจัด
ธนวัฒน์นี่ไหนอะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
ธนวัฒน์นะ
เออหน้ากูเลย เอาดิโอ้ยมือแรงโคตรแรงเลย เอาเนาะหน้ากูเนาะ ได้เดี๋ยวยกรอ
จากหัวพี่มันอยู่ด้านโลก
อยู่ไหนอะ หน้ากูเนาะ
ทีนี้ไม่ดี
ได้ได้มาไล่กูอยู่เนาะ
ผมทำละ
กูตุกกูตุก
มึงจะรอ
เอาเนาะ
ด้วย
ยิงอยู่เจ็บ
พี่อุ้มตายเนี่ย
ไปเดี๋ยวไป
หัวกูนี่แหละ
อยู่ไหนวะมันจะมาแล้วเหรอ
สับปืนหนีอยู่พี่แล้วไม่
เอานี่เอานี่ไปไป
เยอะแต่รอไม่เอาเว้ย
รอ รอรอ
ผมวิ่งละ
เดี๋ยวขวาอยู่
มันที่ไหนอะ
มันโดนกูโดนสองยี่อะไรไม่รู้โคตรแรงเนาะไปนึง อ่ะไอ้ยี่นี่จับซองB1จับซองอะไรไม่รู้โคตรแรงเลย ขวาเจ็บไปก่อนหน่อยไหม
โอ้ตาย พี่เก็บพี่ไปเก็บเร็วมันไม่เห็นปืน
วิ่งอยู่
ก็เจ็บเพราะว่าไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
ไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ในเซิร์ฟ
ผมยิงกด แปด
เออ
ไม่มีหัวตัวสู้อะไรไม่ได้
ตัวบางอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วพี่
ไม่เป็นไร
มีของสู้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมมีแต่97อะสู้ไม่ไหวหรอกฐานอนะ มาเจอกันคลิปหน้าผมยิงไปเยอะแล้ว30กว่าคิวอะ ไปกัน ไปละ